นะครับผม อันนี้คือ สร้อยนากนะ เพื่อนๆเห็นสร้อยนากมันเส้นใหญ่ใช่ไหมแต่จุดกำเนิดของสร้อยนากเส้นนี้คือเข็มขัดนากเฮียได้เอาเข็มขัดนากนะหนึ่งเส้นไหมครับเฮียหนึ่งเส้นเลย เข็มขัดนากหนึ่งเส้นไปแปรเปลี่ยนสร้อยนะก็นะ ทีนี้เรามาดูเปอร์เซ็นต์กันดีกว่าว่า เปอร์เซ็นต์จะดีเหมือนเข็มขัดนากหรือเปล่าปกติเข็มขัดนากฮะเราจะเจอได้ตั้งแต่ สามสิบสาม สามสิบสี่ สามสิบห้าจนถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะถ้าเปอร์เซ็นต์มาตรฐานที่ สามสิบสาม ขึ้นไปนะเรามาดูสร้อยสร้อยนากเส้นนี้นะว่า เปอร์เซ็นต์จะเป็นยังไงจะบ่งบอกได้ว่าที่เฮียมีเข็มขัดนากที่เอาเข็มขัดนากไปทำอ่ะเข็มขัดนากเปอร์เซ็นต์ดีแค่ไหนเดี๋ยวดูเปอร์เซ็นต์กันครับ ผิดคาดเล็กน้อยนะครับอยู่ที่เนี่ยมีเปอร์เซ็นต์ทองอยู่ที่ สิบเอ็ด จุดหนึ่งเก้า แล้วก็มีทองแดงอยู่ล่อไป แปดสิบห้า เลยนะฮะ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เลย สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เอง เนี่ยนี่เป็น มีเปอร์เซ็นต์ทองอยู่ที่ไม่เยอะนะฮะตอนแรกเช็คได้ สิบเอ็ด นะแล้วก็เช็คครั้งที่สองแบบเปิดผิวอ่ะมันได้ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ทีนี้ถ้าแบบนี้งานแบบนี้ปกติผมไม่อยากรับนะฮะเพราะว่าไม่คุ้มแน่ ไม่คุ้มเช่นหลอมลงมาแล้วถ้าหลอมออกมาแล้วเหลือสี่เหลือห้าอย่างเงี้ยหนักเลยนะครับเงินที่แทนที่มันจะเป็นสร้อยอย่างเงี้ยมันจะได้หลักเนี่ยเย็บแค่ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ยังตี สามหมื่น เลยถ้าลดมา เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เหลือ สองหมื่น กว่าแล้วถ้าไปหลอมจริงๆอ่ะแล้วถ้ามันไม่เหลือเลยเนี่ยมันจะเสียงานแต่นี้ได้คำอนุญาตจากเฮียนะเฮียบอกว่าจัดเลย
จัดเลย
หลอมก็หลอมครับเฮียตามมาดูกันมา ว่าจริงๆหลอมแล้วไม่ใช่ นี้กัน กันสิ่งที่ผิดพลาดได้มากที่สุดก็คือ หลอมก่อนหลอม ส่วนเล็กๆก่อน ถ้าไม่ใช่คือเราหยุดนะให้ทางเลือกเฮียไว้ก่อน เนี่ยถ้าไม่ใช่คือไม่ใช่แบบหลอมออกมาแล้ว ไม่มีเปอร์เซ็นต์อย่างเงี้ยเฮียจะได้เส้นนี้กลับแต่เนี้ยตัดข้อไปหลอมมันแค่นี้ก่อน
ได้ได้
ถ้าไม่ใช่ไม่เสียงานเอางี้ดีกว่าทางออกที่ดีที่สุด
ก็คือเราทดลองเลยทดลองให้เฮียดูเลย
ทดลองเลย อีกภายในไม่กี่วินะฮะความลับที่เก็บงำมา ยี่สิบ ปีนะฮะ จากเส้นเข็มขัดนากที่ไปแปรเปลี่ยนเป็นสร้อยนะฮะ ว่าจะมีทองคำเหลือเท่าไหร่ที่ไม่อยากจะเจอเลยนะฮะ อันนี้เป็นงานกระไหลนาคหนึ่งนะชุบทองไว้อีกทีหนึ่งที่เห็นมันเป็นสีแดงๆทองๆนะพยายามชุบทองฮะก็จะมีสีชุบนากฮะอันนี้สรุปมาแล้วนะเป็นทองเหลืองนะมีส่วนผสมของทองแดง กับมีซิน สามเปอร์เซ็นต์ มี เอ จี สองเปอร์เซ็นต์ มีทองแดง แปดสิบแปด ฉะนั้นเส้นนี้นะฮะดีเราไม่หลอมทั้งเส้นนะ เฮียจะได้กลับไปใส่มันอาจจะสั้นไปสักหนึ่งเซนสองเซนนะ โอเคครับเดี๋ยวผมปริ้นให้เฮียไปอันนี้ ไม่ต้องคิดค่าบริการแล้วกัน เราไม่ได้อะไรเฮียก็ไม่ได้อะไรเฮียเสียใจอีกต่างหากแม่วิจัยไม่ให้เฮียเสียใจอีกต่างหาก
วิ วิจัยให้เฮีย
ธรรมดา